รู้ไหมคะว่าผู้หญิงทำไมจะต้องสวยนะคะ เพราะจริงๆแล้วมีงานวิจัยเยอะมากเลยบอกว่าความสวยความหล่อเนี่ยมีผลต่อความประสบความสำเร็จในชีวิต อันนี้เป็นบทความหรืองานวิจัยจากฮาร์วาร์ดเลยนะคะ เยอะมากพูดเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มันส่งผลโดยตรงเลย ดังนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องทำหน้าสวยหน้าหล่อให้ได้ บางทีเนี่ยธรรมชาติมันไม่ได้ให้เรามา <laughs> เราอาจจะต้องหาวิธีการทำอย่างไรให้ดูดีขึ้นในยุคนี้นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญ ก็วันนี้นะคะมาได้มาปากนะฉีดปากฟิลเลอร์ปากก็หมอมือเบามากๆ แล้วประเด็นก็คือว่าคือบอกไงว่าห้ามโป๊ะจ้ะ <laughs> ต้องเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูยังแบบน่ารักสดใสเหมือนเดิม <laughs> อันนั้นเนี่ยหมอก็เติมให้นิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่มันดูสดใสแล้วคนดูไม่ออกว่าเราทำอะไรเยอะนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าอยากได้อะไรที่พ่อหมอเนี่ย ศาสตร์มาจากเกาหลีเลยนะ ดังนั้นเนี่ยนะคะก็คือทั้งมือเบาแล้วก็สวยแน่นอน confirm จากปกตินะคะ ก็เชื่อตัวเองหรือว่าสะกดจิตตัวเองอยู่แล้วนะว่าสวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีนิดๆหน่อยๆที่ธรรมชาติไม่ได้ให้มา เราก็ต้องเสริมนิดนึงนะคะ ดังนั้นถ้าอยากสวยขึ้นแบบทำให้มั่นใจมากขึ้น อยากให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นแนะนำนะคะ Sistory Clinic ค่ะ <laughs> ที่นี่ดีนะจะไม่ได้เยอะเกินก็คือว่าลังออกเขาเรียกว่า express feeling ได้เหมือนเดิม ยังสดใสได้เหมือนเดิมแต่ว่าน่าจะไม่เป็นอะไรที่แบบยิ้มไม่ได้อะไรเงี้ยยิ้มยังสดใสเหมือนเดิมประมาณไม่เกินชั่วโมงค่ะเพิ่งฉีดเมื่อกี้เลย แล้วก็ไม่มีรอยอะไรเลยคือหมอมือเบามากจริงๆนะคะ ลองดูถ้าอยากสวยขึ้น มั่นใจมากขึ้นประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้น มาที่นี่จ้ะ Sistory Clinic ค่ะ